เราไปดูผลการแข่งขันฟุตบอลดอนเจดีย์คัพนะครับซึ่งก็ผ่านไปเมื่อกลางสัปดาห์นะครับวันหยุดยาวก็มีแข่งขันเหมือนกันนะครับฟุตบอลดอนเจดีย์ชิงถ้วยพระราชทานครั้งที่สิบสามนะครับช่วงกลางสัปดาห์วันหยุดยาว รุ่นเยาวชนสิบห้าปีนะครับโรงเรียนกีฬาเทศบาลนครปฐมชนะนายกป๊อตวิชัยฟาร์มสองประตูต่อหนึ่งอีกหนึ่งคู่นะครับราชดำเนินนะครับก็แพ้ตุ้มเชียงกงหนึ่งประตูต่อสองนะครับในรุ่นประชาชนนะครับขเชนทรแพ้เบสไอติมกรา สองสาม คดีเด็ดสอคำมีแพ้มาเฟียขี้วัวไปสองประตูต่อสามวันนา เอฟ ซี ครับชนะปรีชาอลูมิเนียมไป หกศูนย์ น้องกอเอ๋ยนะครับก็ชนะแซบนัวไป สี่ศูนย์ นะครับมาเมื่อวันเสาร์ที่สิบสองนะครับเกมการแข่งขันในรุ่นสิบห้าปีนะครับนนทบุรีวิทยาลัยก็ชนะนครอ้อมน้อยไปสี่ประตูต่อหนึ่งนะครับอีกหนึ่งคู่นะครับ โรงเรียนกีฬาเทศบาลนครปฐมก็แพ้ราชดำเนิน ศูนย์หนึ่ง นะครับ ส่วนรุ่นประชาชนนะครับ โรงเรียนศาลาตึกชนะรัตนพิทักษ์ไป สามหนึ่ง ชายอิสระนะครับแพ้กีฬาเทศบาลนครปฐม ศูนย์หนึ่ง โรมรันนะครับรุ่นประชาชนชนะมาเฟียขี้วัวไป สามศูนย์ น้องกอเอ๋ยนะครับเอาชนะทางด้านเสือกินปลาหางนกยุงไปสามประตูต่อหนึ่งนะครับ แล้วก็เมื่อวันอาทิตย์ที่สิบสามที่ผ่านมานะครับรุ่นเยาวชนอายุสิบห้าปี อบจ บ้านเก่าวิทยานะครับก็แพ้การจนานุเคราะห์ไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับอีกหนึ่งคู่ครับหอวังปทุมธานีก็แพ้ปทุมคงคาไป ศูนย์หนึ่ง นะครับ ในรุ่นประชาชนนะครับโซดาน้ำนะครับแพ้กัญญาณัท เอฟ ซี สองประตูต่อสี่ วัดสุทธิวรารามนะครับก็ชนะชาญวิชิตไป สองหนึ่ง นะครับคดีเด็ดสอคำมีก็ชนะเบสไอติมกราไป สามศูนย์ นะครับส่วนคุณชายรัชนนท์นะครับก็แพ้วันนา เอฟ ซี ไปหนึ่งประตูต่อสองนะครับก็เป็นผลการแข่งขันนะครับในช่วงกลางสัปดาห์วันหยุดนะครับเตะต่อเนื่องกันมานะครับและจะปิดการแข่งขันในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมนะครับก่อนปีใหม่นะครับติดตามกันได้นะครับล่ำลากันด้วยบรรยากาศของฟุตบอลดอนเจดีนะครับที่เราไปเก็บภาพบรรยากาศกันมานะครับพรุ่งนี้เรากลับมาเจอกันใหม่ครับกับรายการลุยขอบสนามกับพี่เชาสวัสดีครับ
จะได้ รางวัล
ยี
แห่งศักดิ์ศรี
่
รางวัลที่มีคุณค่า นักเตะเท่านั้นที่จะได้มาถ้าปรารถนาต้องทำประตูชัย ยิง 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 ยิงมันเข้าไปถ้าใจเธอนั้นต้องการกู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 เพียงเท่านั้นที่จะทำให้เรามีชัย กูเด่นบอล กูเด่นบอล ฟุตบอลสยามโกลเด้นบอล โกลเด้นบอล โกลเด้นบอล สุดยอดเท่านั้นที่จะได้ไป กูเด่นบอล กูเด่นบอล ฟุตบอลสยามโกลเด้นบอล โกลเด้นบอล โกลเด้นบอล รางวัลเกียรติยศของนักเตะไทย คือความภูมิใจของคนลูกหนังคือแรงพลังของความสำเร็จ จะเหน็ดจะเหนื่อยเท่าไรอย่าท้อรางวัลที่รอมันใหญ่อยู่นะ ยิง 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 ยิงมันเข้าไปถ้าใจเธอนั้นต้องการกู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 เพียงเท่านั้นที่จะทำให้เรามีชัย กูเด่นบอล กูเด่นบอล ฟุตบอลสยามโกลเด้นบอล โกลเด้นบอล โกลเด้นบอล